เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Rov the series แล้วกันนะครับผมเห็นน้องๆขอกันมาเยอะพอสมควรเลยจัดไปฮะเดี๋ยวเราทำเป็นซีรีส์ซีรีส์ไปนะฮะก็เกมนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งอะไรมากมายนะครับเรากดเข้าเกมไปก่อน นี่ผมไม่ได้ on ตั้งหลายวันแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราจะพัฒนาไปด้วยกันแล้วกันเราจะเล่นไปพร้อมๆกันเลยนะว่าการพัฒนาของฝีมือผมเนี่ยมันจะพัฒนาไปได้เรื่อยๆ หรือเปล่าวันนอ เดี๋ยวนะผมเข้ามา login แล้วก็ login guild ผมก่อนใน guild Online Station <laughs> มันเขาเรียกว่า guild หรือว่า clan หรือว่าอะไรเนี่ยโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นโหมดจัดอันดับกันเลยนะฮะตอนนี้ผมเล่นไป Silver นะฮะ Silver สามนั่นเองนะครับผม ไปครับกดไปแบบเดี่ยวเลยฮะ Let's go จะใช้เวลาหาค่อนข้างไวอยู่มั้งเพราะว่า มันเกมคนมาเล่นเยอะนะฮะโอเคฮะ สวยงามครับตอนนี้ก็เจอเจอทีมเป็นที่เรียบร้อยนะ มาดูกันดิว่าทีมเราเนี่ยจะเป็นยังไง อันนี้คือแบบมาแบบอัดกันสดๆเลยนะ ไม่มีการตรงการเตรียม วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นตัวนี้แล้วกันนะ ผมชอบตัวนี้มาก นี่อวตารเรามีครบ แล้วก็อันนี้ผมเอาเป็นอันไหนไปดี เอา heal ไปแล้วกันนะฮะ ก็เอาไว้ heal เพื่อนร่วมทีมทำให้เรายืนในระยะปะทะในจังหวะ team fight อะไรได้นานยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม อ้าวชิบหายแล้วแบตจะหมด เวนเฮ้ย ที่ชาร์จแบต เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค เล่นตานี้จบแบตก็น่าจะยังไม่หมดนะ โอ้โห ครั้งที่แล้วเล่น Butterfly ใช่ไหมแบตก็เกือบหมด ครั้งนี้มาเล่นไอ้นี่ก็แบตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์อีกเฮ้ย แต่ iPhone ผม iPhone หก iPhone หก เอส Plus นะฮะ น่าจะหมดยากอยู่มั้ง โอ้โห มาดูจากฮีโร่ทีมเรานะฮะ มีตัวอะไรเนี่ย กิลเดอร์ มียอน มี Krixi ตัวผมใช่ไหมวะ แล้วก็ทาร่าไวเรตส่วนทีมเขานะฮะ ก็จะมีซานิส มียอน มีฟินิกซ์นะฮะ บัตเตอร์ไฟแล้วก็อะไรเนี่ย แมงกะ แมงกะ <laughs> ชื่อไม่อ่านอย่างยากเลย โอเคครับ ดูจากทีมเรากับทีมเขาแล้วเนี่ย ผมว่าภาษีก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ ก็น่าจะโหดอยู่แหละ ทีมผมเนี่ยน่าจะโหดอยู่ ผมมั่นใจว่าเราต้องชนะให้ได้เว้ย เราลง rank ทั้งทีเราต้องเล่นแบบเต็มที่นะฮะ ในในความคิดผมนะ ผมว่าเล่นไอ้พวกตัวเวทอย่างไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยไอ้ตัวไอ้เนี่ยเอาเมาส์บนอยู่เนี่ยไอ้ตัวเนี่ยกับไอ้ตัวผู้หญิงที่ผมเล่นเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวที่เขาเรียกว่าแบกทีมได้ดีนะ เวทมันค่อนข้างแรงนะ แบบตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมอ่ะ ผมว่ามันเป็นเขาเรียกว่าตัวที่ boost rank ของเราได้ค่อนข้างไวนะฮะ โอเคครับ ผมออกมาเป็นหนังสือก่อนเลยนะฮะ แล้วก็อัพเป็น skill หนึ่งนะครับผม อันนี้ผมยังไม่รู้นะว่าเราควรออก item อะไรอะไรดี อันนี้คือ เราออกอันไหนดีฮะ ออกอันไหนมาก่อน เอาออกไอ้นี่แล้วกันเนาะ หน้ากากเนี่ย โอเคครับ let's go เราไปไหน เราเพื่อนเราทิ้งเราไปบนคนเดียวเลยปะเนี่ย เราไปบนคนเดียวก็ได้นะ ไม่ไม่แคร์ I don't care anything at any time โอ้โห แต่ว่าตัวนี้มันจริงๆ ไม่ค่อยเหมาะแก่การมาบนคนเดียวนะ จริงๆ น่าจะเหมาะแก่การไปล่างหรือไม่ก็ไปกลางนะ แต่ว่าบนคนเดียวนี่ผมว่าน่าจะพอไหวอยู่นะ ผมว่าผมก็น่าจะเล่นพอไหวอยู่แหละ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ skill เรา mana เราไวอยู่แล้ว mana เราไวอยู่แล้วนี่ไงล่ะทักทายไปทักทายไป โอ้ไอ้นี่ก็ตีป้อมอย่างเดียวเลย โอ้นี่ลูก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 อีตีป้อมมึงมานี่ดิลูกอีตีป้อม แม่นี่ก็ตีป้อมจังเลย cancel ไปก่อนแม่ถ้าจะตีป้อมขนาดนี้ แม่ไม่เอาป้อมไปทำเมียไปเลยไหมล่ะ <laughs> โอ้โหแต่ว่ามัน skill ใส่ป้อมได้ด้วยเหรอไอเฟนิกเนี่ยผมก็เพิ่งรู้นะฮะ นี่ไงทักทายแล้วก็นี่ไง skill แบบโดนสอง skill แบบโดนสองเขาเรียกว่าทักทายทักทายโอ้โหแต่ว่ามันยืนคุมอย่างนี้เนี่ยเราเข้า creep ไม่ได้เลยนะ แต่ว่าเราก็พยายามแบบ skill อะไรล่ะแล้วมันยังไงล่ะมายืนมองเหรอยืนมองเหรอ โอเคโอ้โหนี่ก็สายตีป้อมออนไลน์นี่ยังไงเรา skill ใส่ตอดใส่รัวๆนะฮะ โอเคครับเรา item เราออกเป็นอันไหนต่อนะฮะ ตอนนี้เราจะออกเป็นบูทก่อนไหม ผมไม่อยากออกบูทเท่าไหร่วะเดี๋ยวผมออกเป็นอันนี้เลยดีกว่านะฮะไอ้หกร้อยนะเก็บตังค์อีกสักหน่อย ผมกลัวมันหลบอยู่ในป่าแล้วมา surprise motherfucker จังเลย มันก็มีโอกาสนะเพราะว่าทีมนั้นมันมันเงียบเกินไปว่ะมันเงียบเกินไปว่ะทีมนั้นนะ มันเงียบเกินไปว่ะ skill ลัด creep ด้วยว่ะ skill ลัด creep อยู่ไกลๆ ห่างๆอย่างห่วงๆห่างๆอย่างห่วงๆนะ นี่ไงเฮ้ยข้างบนข้างบนมันแปลกๆป่ะวะ โอเคอ๋อมันไปน่าจะไปเอาอันนี้มาเปล่าเอาเอาลิงนะ ผมว่าน่าจะใช่มันต้องใช่แน่ๆโอเคครับ skill skill ทักทายไปหน่อยทักทายไปหน่อยอะไรอะไรอะไรอันนะมีสไลด์สไลด์มาสไลด์กลับไม่โกง นี่ไงนี่ไงนี่ไงอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไอตัวนี้เนี่ยเห็นเขาบอกว่าหลังๆมานี่ cri แม่งโคตรแรงนะแรงแรงเวอร์แรงเวอร์เลยทีเดียว เฮ้ยยังไงอะยังไงอะน่าจะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะโอเคเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะเฮ้ยโอ้โห skill ผิด งานเข้าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งโอเคโอ้โหแรงนะ โอเคครับเรากด heal recovery skill สองเราใช้ว่าวไป นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะอะไรล่ะอะไรอะไรอะไรนี่เป็นอะไรเนี่ยนี่เป็นอะไรเนี่ยถามจริงๆเหอะนี่เป็นอะไรโอ้โห อะไรนี่เป็นอะไรผมชอบ ulti มันนะผมว่า ulti มันคล้ายๆไอตัวมูนมูนควีนนะฮะ เพราะโอ้โหยิ่งยิ่งเวทแรงๆนี่ใช้นี่แบบหน้าสั่นหน้าครอนกันเลยทีเดียวนะฮะโอเคครับผมได้ item ชิ้นนี้ไม่เรียบร้อยฮะ แล้วก็รอ item อีก เฮ้ยเลนอื่นเลนอื่นไหวปะเนี่ย เลนอื่นน่าจะโอเคอยู่นะ น่าจะไหวของเขาอยู่แหละ โอเคครับเราก็เนียนๆไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมาบนปะเนี่ยถ้าไม่มาบนผมดันต่อนะ ดันต่อสิครับ ดันต่อสิครับนี่ครับ I don't care ครับ I don't care anything I don't care โอเคครับผมเดี๋ยวผมกลับบ้านเลยดีกว่านะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งมาตีเรานะเรา warp อยู่นะ แล้วก็ออกรองเท้าก่อนไหมออกรองเท้าก่อนไหมรองเท้าเจ็ดร้อยออกรองเท้าเจ็ดร้อยก่อนแล้วกันนะฮะเอาแบบเอาไว้วิ่งเอาไว้วิ่ง gank วิ่ง gank อะไรพวกนี้ skill สองค่อนข้างมีประโยชน์นะมันจะคล้ายๆเหมือนไอเนี่ยครับไอตัว Gladiator ในฮอนนะฮะมันจะยกยกขึ้นนะฮะทำ damage หรือเปล่าไม่รู้ทำเปล่านะฮะเอาไว้ combo กับ ulti หรือว่า skill สองนั่นเอ้ย skill หนึ่งนั่นเองนะฮะ โอเคครับทีมเราฆ่าแล้วว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ โอเคอือหือจะเข้ามา gank ซะหน่อยสองคนนี้เข้า gank กันดีฮะ แม่ อย่างนี้ฟินเลยเจอแบบนี้ฟินเลยบองตรงรักจุงมาโอเคครับซื้อหนังสือไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปหาวิ่ง gank ด้วยรู้สึกว่าอยู่คนเดียวนานเกินไปแล้วมันสบายเกินไปเฮ้ยทีมเราตอนนี้ทีมเราภาษีค่อนข้างดีนะเราฆ่าไปห้าแล้วฮะ โอเคครับผม เรามากับเพื่อนนะฮะ อ้ายมากับเพื่อนข้างล่างเหมือนจะมีประเด็นนะเดี๋ยวเราวิ่งไปล่างดีกว่า น่าจะมีอะไรสนุกสนุกนะรอเราอยู่ที่ข้างล่าง เฮ้ยที่มันมีบัตเตอร์ไฟด้วยนี่หว่า นี่ไงล่ะปล่อยพลังขึ้นเต่าไปเรียบร้อยบัตเตอร์ไฟอยู่ไหนบัตเตอร์ไฟอยู่ไหน หาตัวก่อนหาตัวก่อน โอเคบัตเตอร์ไฟเอาบัตเตอร์ไฟเอาตาย โอ้โหโดนไอ้เนี่ยฆ่าไอ้หน้ามันคล้ายๆแฮมเมอร์เลย ใช่บอกว่า ไม่รู้ใช่แฮมเมอร์ป่ะแต่หน้ามันคล้ายๆนะถือขวานใหญ่ๆเหมือนกันแฮมเมอร์สตอม เราไปกับซานิสไม่ใช่ซานิสดิไอ้นี่ไวโอเลต โอเคไอ้นี่ได้ป้อมป้อมบนเราไปนะฮะเพราะว่าเราโยกมาล่าง นี่ได้เงินครับผม เขาเรียกว่าแวะเอาเงินแวะเอาเงิน แวะเอาเงิน เราสนเว้ยเราสนเว้ยเราจะดันล่างต่อทำไมอ่ะแล้วไงใครแคร์ห้าร้อยพอไหมไปกับนครชัยแอร์ นี่ไงนี่ไงนี่ไงดันป้อมต่อดันป้อมต่อโคตรซนโคตรซน boost boost speed ก็ไม่มีนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ แต่ว่ามันบวกกันยับเลยนะแต่ผมไม่ไปไงคือบอกผมผมซนน่ะผมซนน่ะทำไมอ่ะนี่ไงแบบยืนคนเดียวชิวๆอ่ะดันน่ะดันป้อมอ่ะ เพื่อนด่าแล้วมั้งเนี่ย เพื่อนด่าแล้วมั้งเนี่ยไปแก๊งช่วยเขาหน่อยไหมล่ะแต่ว่าทีมเราแค่นี้มันก็ฆ่ากันหมดแล้วนะล่อไปสิบสี่ตัวแล้วอ่ะทีมเราโอ้โห นี่เล่นกันดีมากเลยฮะทีมเรา เล่นกันค่อนข้างดีเลยอ่ะ ผมว่าผมวิ่งกับเพื่อนเลยดีกว่าผมไม่อยากไปโซโล่คนเดียวแล้วรู้สึกไปโซโล่คนเดียวแล้วแบบไม่มีผลงานนะ นะรู้สึกไม่มีผลงานโอเคนี่ฮะเราไปกับไอ้พวกนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ไงไอ้ตัวเปิดนะไอ้นี่เป็นตัวเปิดที่ดี ตัวเปิดที่ดีงั้นเราต้องไปกับมันนะครับผม โอเคหน้ากากอันนี้พันสามนะยังไม่ได้โอเคครับป้อมนี่แตกก็น่าจะได้เงินเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันไม่ชัวร์เฮ้ยแต่ข้างตรงกลางที่มันมาโยกดันกลาง โอเคเงินเรายังไม่พอนะ เดี๋ยวเรารอวิ่งตามไอ้พวกนี้ไปอ่ะเพราะว่าเราเป็นตัว skill แรงนะฮะ อ่ะเราวิ่งเข้ากลางเลยดีกว่า แต่ว่าต้องมีอะไรสนุกสนุกรออยู่ที่ตรงกลาง Come on man มาแล้วเว้ยเฮ้ย นี่ไง อันนี่ไงครับผม ulti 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 ไปแล้ว ulti ไปแล้ว ulti ไปแล้ว Moon Finale Moon Finale โอ้โห skill ว่าว skill ว่าวแล้วไงแล้วใครแคร์ห้าร้อยพอไหมไปกลับนครปล่อยพลังอุ้ยไม่โดนนิดเดียว แม่ โอเคครับตอนนี้เราได้ item ไปที่เรียบร้อยนะสำหรับมงกุฎ มงกุฎชิ้นนี้นะฮะ แล้ว item ชิ้นต่อไปนะผมออกมาเป็นไอ้ดาบอันนี้แล้วกันนะครับผม โอเคตอนนี้เราขาดอีกไม่กี่ร้อยเราก็ได้ดาบแล้วนะ ไม่ใช่ดาบเลยไอ้นี่หนังสือห้าร้อยอ่ะ โอเคครับผมเอาละแก๊งสวยนี่ไงโอ้โหเขาเรียกว่า combo คอมจอย combo รีจอยเดี๋ยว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 อะไรใครใครตึงมาใครตึงอะไรมากด skill ulti มั่วแล้วจังหวะนี้ไม่สนใจไม่สนใจ เอาเอาให้แตกเอาให้แตกเลยไหมล่ะเอาให้แตก เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะโอเคเอาแถบไม่ปิดให้เวรกรรมไม่ยังไงล่ะ เอ้ยดันต่อดันต่อจะมีแถบข้างล่างขึ้นมาให้เห็นแบบ มึนๆหน่อยนะเพราะว่าผมลืมปิดแถบข้างล่างนั่นเองโอเคครับเราดันต่อเลยฮะเอาให้จบเกมครับผมโอเคครับนี่ครับ skill skill แบบมันมันแรง skill พี่แรง skill พี่แรงมากๆอีหนูมานี่ Moon Finale เราตายเหมือนกันตายเลยจบเกมไหมเนี่ยจบเกมไหมเนี่ยโอเคจบเกมฮะสวยงามจริงๆแม่เกมนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเกมเลยดีกว่านะฮะมาดูกันซิว่า เฮ้ย แต่เล่นแต่แต่เล่นตัวนี้มันดีนะแบบ skill มันค่อนข้างแรงนะ โอ้โหคนนี้ฮะได้ เอ็ม วี พี นั่นเอง สกอร์เขาทำไว้ดีนะโอเคครับ rank ขึ้นนะฮะ rank up เลยโอเคครับกด let's ไปต่อเลย เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเกมนะฮะแต่ผมขอปิดแถบข้างล่างก่อนแป๊บนึง level up เลยเวลสิบห้ากันเลยทีเดียวนะฮะระบบเกมนี้เนี่ยผมก็ยังรู้อะไรไม่ค่อยเยอะนะพวกระบบ rune พวกระบบอะไรต่างๆนานาเนี่ยยังไม่ค่อยรู้มากเท่าไหร่เลยไม่รู้ว่าใส่อันไหนดีอันไหนไม่ดีโอเคครับผมเกมได้เริ่มนะฮะทีมผมมียอนมีตัวผมนะ Krixi ใช่ไหมถ้าเกิดผมอ่านผิดบอกผมด้วยนะฮะมีมินามินาใช่ไหม มินาแล้วก็แมงกะ วีล่ะ ก็ทีมผมรู้สึกจะมีแท้งตัวหนึ่งนะไอตัวที่อยู่ข้างล่างผมนั่นเองส่วนทีมเขาก็จะมี เฟนิกนะครับผมมีแมงอะมียอนมีไวโอเลตแล้วก็ริโบนั่นเองโอ้โห ดูจากฮีโร่เนี่ยผมว่าค่อนข้างสูสีนะแต่ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่าแต่เราต้องมาลองกันไว้เราต้องพยายามกันหน่อยละเอาละครับผมมาในเกมนะฮะผมซื้อของเป็นอย่างแรก เป็นแบบตามเมื่อกี้เลยแล้วกันนะ มาดูตัวนี้เขาไปกลางใช่ไหมงั้นผมไปล่างดีกว่า เฮ้ยไม่เอาผมไปบนดีกว่าเฮ้ยไม่เอาไปล่างดีกว่า <laughs> เป็นคนใจง่ายก็คนมันใจง่ายก็เลยชอบคนง่ายเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่แบบว่าผมว่าคนเล่นเยอะมากๆเลยนะ เฮ้ยมีคนพูดมีคนพูด จริงๆเนี่ยเกมนี้ระบบพูดเนี่ยมันควรจะบอกหน่อยนะว่าใครเป็นคนพูดคือแบบบางทีเราไม่รู้ไงแบบใครมันกดไมค์ใครมันด่าเราใครมันอะไรสักอย่างเราไม่รู้ไงจริงๆมันควรจะมีแบบ มีไมค์บอกหน่อยอ่ะ นี่ไงมา skill ไปเล่นๆนะฮะ โอเคครับผม นี่ไงนี่ไงล่ะ เพื่อน hook มันได้ไหม hook มันมาฆ่าได้ไหม แต่ผมไม่ได้เปิดไมค์นะ ทำไมผมได้ยินเสียงแปลกๆโอเคครับมาเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะฮะ เพื่อน skill ใส่มันได้ปะ skill ใส่มัน hook hook มันมา hook มันมาฆ่าแต่ว่าไอ้ตัวไวโอเลตเนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างผิวอยู่แล้วนะฮะ จะฆ่าจะอะไรมันต้นเกมเนี่ยผมว่าค่อนข้างยากนะครับผม เดี๋ยวเราออกมาเป็นอันนี้เลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวรอเก็บตังค์หกร้อยทีเดียวนะครับผมโอเค ตรงเลนอื่นตอนตอนนี้เป็นไงบ้างก็ยังไม่มีใครตายยังไม่มีใครเสียชีวิต โอเคครับผมเราก็ยังไม่เติมเลือดนะเดี๋ยวมันจะ รู้สึกจะมีคนติ๊กอะไรแต่ว่าผมเหมือนจะเสียงระบบเสียงของเกมเหมือนจะแปลกๆนะผมเหมือนจะไม่ได้ยินนะ นี่ไงล่ะ skill มา skill กลับไม่โกง skill มา skill กลับไม่โกงเว้ย แล้วไงแล้วใครแคร์ เฮ้ยเอาวะเอาวะนี่ไงครับผม combo คอมจอยรีจอยกระโดดออกนั่นไง แน่กระโดดออกได้ไงตัวเขาตัวเขาพิ้วไงต้องทำใจต้องทำใจ เนี่ยเรารอให้เจ้าตัวนี้นะกระชากกระชากมาเราก็จัดการนะครับผมกระชากมาเหมือนมันจะ stun นิดๆนะเราก็วาง skill สอง combo นะครับผมนี่ไงวางเล่นไปเลยอ่ะไม่เป็นไร mana เราเยอะ แหม ว่าตอนตอนแรกจะกด cancel จะกด cancel แต่ว่าลืมลืม cancel ยังไงอะยังไงอะ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะสไลด์สไลด์หนีปะล่ะสไลด์หนีปะล่ะอันแน่อันแน่เมื่อกี้ผมไม่มี skill เฉยๆนะผมใช้เล่นไปละแต่ถ้าเกิดเพื่อนเรากระชากมาโดนอีกทีนึงเนี่ยผมว่าน่าจะตายนะครับผม โอเคทีมเรา first blood ไปได้นะ first blood ไปได้แสดงว่าเราได้เปรียบมันน่าพูดเหมือนตัวเองได้เปรียบโอเคครับเราซื้อหน้ากากนี่มาเลยฮะเจาะเกาะเวทนะครับผม แบบว่าเจาะหนักๆเจาะเกาะเวทหนักๆโอเค เอาเลยเพื่อนสวย นี่แหละนี่แหละ gank เขาเรียกว่า gank is real นี่เรียบร้อย นี่เพื่อนเรารอ gank อยู่แล้วนะฮะรออยู่ในป่าอยู่แล้วเพื่อนบอกรอรอจังหวะนี้มานานแสนนาน <laughs> รอจังหวะนี้มานานแสนนานด้วยนะเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวป้อมยิง โอเคครับใส่ป้อมแล้วทีนี้ใส่ป้อมแล้วใส่ป้อมแล้วนี่ skill skill เคลียร์ creep skill เพื่อเคลียร์ creep โอเคครับเลือดตอนนี้เลือดเลือดป้อมจะแตกแล้ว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  เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นั่นมันไม่ใช่เลือดป้อมนี่หว่าดูผิดนี่เราฮิวครับผมโอ้โหนั่นมันเลือด creep ดูไงเป็นเลือดป้อมวะเจโอ้ตายละ เฮ้ยพอมาอุ้ยเจ็บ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  อ่าเอาเอากดผิดโอ้โหว่าจะกด cancel กด cancel แต่ลืมนะฮะเมื่อกี้ เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปไม่สุดอ่ะเราจะกด cancel แต่เราเลื่อนไปไม่สุดคือเข้าใจ feel ป่ะฮะ โอเคเพื่อนเราน่าจะไปเก็บเติมเลือดหลังป้อมนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราหลบในป่าก่อน หลบในป่ารอรอ gank นะฮะรอรอเพื่อนเรากระชากมากระชากมาปุ๊บเราก็นั่นแหละเพื่อนเอาเลยชากมาชากมาชากมาอือหือถ้าเพื่อนชากมานะรูเลืองผมบอกเลยว่ารูเลืองไอ้นั่นน่ะหน้าเหลืองฟ้าเหลืองแน่นอนกระชากมาชากได้ไหม ถ้าเพื่อนเราชากได้นะ ยังไงเพื่อนชากได้ปะสวยนี่ไง combo คอมจอยรีจอยซันซิลโอ้โหแต่ว่ามันมาโอ้โหไอ้นั่นก็มาเหมือนกันโอ้ทีมมันก็มาเหมือนกันอุ้ยเจ็บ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  โอ้โหเจ็บเจ็บอือหือสาดสาดอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 นี่ไงล่ะมีสวนมีจังหวะสวนนิดนึงจังหวะสวนนิดนึงแล้วยังไงอะแล้วยังไงอะโอเคสวนได้ตัวหนึ่งอยู่แม่โหนี่มันไล่มายันบ้านเราเลยเว้ยเฮ้ยโอเคครับซื้อบูทไว้ก่อนนะฮะซื้อรองเท้าไว้ด้วย แต่เมื่อกี้เราสวนได้ตัวหนึ่งนะไอ้ฟินเน็กฟินเน็กโดนเราฆ่าไปนะ แหน่มายันป้อมเลยนี่ไอ้ตัวนี้เก่งนะฮะเนี่ยตัวนี้เวทค่อนข้างแรงมากๆถ้าเกิดคนเล่นเป็นนะ ผมว่าผมจะลองหัดเล่นอยู่เหมือนกัน โอเคซื้อหนังสือไปเพิ่มเวทดูจากไอเทมตอนนี้เดี๋ยวเราออกมาเป็นไอ้นี่ชิ้นแรกเหมือนเดิมนะฮะ ก็ หนึ่งพันสามร้อย บาทนั่นเองค่อนข้างแพงพอสมควรอยู่ แต่ว่ามันก็เหมือนเจาะเกาะเวทนะทำให้เราเวทแรงยิ่งขึ้นนั่นเองโอเคข้างล่างเนี่ยป้อมเราลดเป็นข้อล่อเป็นแข้งแล้วอ่ะ นี่ไงล่ะอือหือ อือหืออย่าอย่าแม้แต่จะคิดจะเอาป้อมพี่อย่าคิดจะเอาป้อมพี่เด็ดขาด นี่ไงเอาเออ skill เคลียร์ creep ไปก่อน นี่ไงมันไปไหนแล้วนะ อาจจะรอผมว่าผมไปรอ gank กลางดีกว่าเพราะว่าทีมจากข้างบนมาผมก็มาเริ่มมาเข้ากลางแล้วทีมผม เดี๋ยวผมเข้ากลางเลยดีกว่า มาดูซิว่าตรงกลางเราจะได้เฮเปล่ามีเฮเปล่า โอเคอ้าวฟินเน็กมา แล้วยังไงล่ะมาทำไมล่ะสวยนี่ไงสวนไปหนึ่งตัวแล้ว ulti ไปเลย ulti ไปเลยสวย เพื่อนเรา double tap แต่ว่าเราบ่ได้อีหยังบ่มีอีหยังมาพังทลายความฮักเราส่องลงได้อุ้ย skill ไม่ถึง skill เราไม่ถึงนี่ไงปาไปหมดทุกอย่างอ่ะปาไปหมดทุกอย่างอ่ะนี่ไงเอาดิเอาดิ เอาดิ อะไรอะไรเป็นอะไรนี่แล้วเป็นอะไรเนี่ยยืน ยืนตีใคร โอเคเดี๋ยวเรารอเก็บตังค์พันสามทีเดียวเฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นมีบวกกัน ตรงนู้นมีบวกกัน นี่ไงเรานี่ไงเรานี่ไงเราแล้วยังไงแล้วใครแคร์ห้าร้อยพอไหมไปกับนครชัยแอร์ มาเด้มาเด้นี่ไงปล่อย skill ดักไว้ก่อนไม่ให้มันเข้ามาไม่ให้มันเข้ามา นี่เขาเรียกว่าคุมโซนคุมโซนคุมโซนเพื่อความโหด แล้วยังไงล่ะแล้วยังไงล่ะแล้วยังไงล่ะ ulti combo คอมจอยรีจอยซันซิลโปเกมอนโปเกมอนดิจิมอนนี่ไงล่ะ มาดิมาอีกดิมาอีกดิมาอีกดินี่ไงปล่อยพลังขึ้นเต่าเฮ้ยเดี๋ยวเจ็บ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 เดี๋ยวเดี๋ยวยืนยิงยืนยิงก็พอนี่สวยกลับบ้านแล้วจ้า สวยนะโอ้โหยังโหดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเรายังไม่กลับแต่เราเราควรกลับนะจริงๆเอาโหมันยังตามไปเอาได้อีกทีมเราอะไรจะเดือดปานนั้น อะไรพี่ก็จะเดือดปานนั้นแป๊บนึงนะขอเก็บตังค์ก่อนแล้วกันตังค์ใกล้ได้ของแล้ว ไม่กลับเว้ยเราดื้อดึงเราสายดื้อดึง เราสายดื้อดึง สายดึงดื้อสายดื้อดึงไม่กลับนี่เก็บ creep เก็บ creep ต่อโอเคกลับละนี่กลับบ้านช้อปปิ้งชิลๆไม่ต้องมีใครมายุ่งกับเราแล้วเราก็ซื้ออันนี้เก็บตังค์ห้าร้อย ไงกลับบ้านชิลๆโอ้โหนี่นี่ตานี้ทีมเราก็เล่นดีนะโอ้โหเราผมเล่นแล้วผมเจอทีมดีมาสองสามรอบเลยนะ สองรอบดิ
Some Krixi.
ถือว่าแบบตอบโจทย์นะเจอทีมดีๆแบบนี้ทำให้แบบ rank เราขึ้น <laughs> ปกติเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นนะ rank เลยไม่ค่อยได้ขึ้นเท่าไหร่ปกติเล่นแต่ quick play ฮะเล่นแบบเล่นโหมดธรรมดากับพวกเพื่อนๆอะไรพวกนี้นี่ไงโอ้โห ใครใครวิ่งมาใส่เมื่อกี้ใครวิ่งมาใส่ ใครวิ่งมาใส่เวทผมหน้าสั่นไปเลยอ่ะ โอเคครับเราออกหนังสือมาแล้วฮะ มาดิมาปะล่ะมาปะล่ะ
Protect me.
มาปะล่ะแล้วยังไงล่ะยังไงล่ะเจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะโอ้โหแล้วเพื่อนเราฆ่าเสียใจเราไม่ได้คาเพื่อนเราคา ช่วยกันช่วยกันตีแมงมุมน้อยเนี่ยฮะผมว่าเวทเวทช่วงหลังๆก็แรงนะเกมนี้ถ้าทีมนั้นไม่ได้ออกกันเวทมานะผมบอกเลยว่าหนักบอกเลยว่าหนัก นี่ไงล่ะเอ้ยไงพลังขึ้นเต่าไปสิบเท่าสถานฟ้าสิบเท่าสถานฟ้าพลังขึ้นเต่านี่ไงล่ะโอ้ย เจอพลังขึ้นเต่า double tap ไปครับจังหวะนี้ครับผมโอเคฮะ item ชิ้นนี้เราซื้อหนังสืออีกอันหนึ่ง หนังสือนี่ซื้อตลอดครับผม ซื้อหนังสือรัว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 ไปโอ้โห มาดิมาดิเรายืนคุมโซนอยู่ข้างนอกก่อนเผื่อมันแหลมเข้ามานะเผื่อมันหิวโหยอีสปอร์ตเข้ามาจะได้ฆ่ามันได้ง่ายๆมาดิแหลมปะล่ะลิโป้แหลมปะลิโป้ไม่แหลมนะลิโป้ไม่เหมือนใจยังไม่ด้านพอข้างล่างข้างล่างเราเนียนข้างล่างเราเนียนอยู่
Flowers.
ไงข้างล่างเราเนียนใช้ได้อยู่มาปะล่ะมาปะล่ะรอรอซ้อนนี่ไง skill ขู่ไปก่อนรีนานซะด้วยสิบกว่าวิยังไงล่ะ แล้วยังไงล่ะนี่ไง skill ทักทายไปก่อนหนึ่งครั้งถ้วนมาดิบวกได้นะบวกได้นะพร้อมนะพร้อมนะพร้อมเสมอเมื่อเธอมีคนใหม่ใช่เปล่า ใช่เปล่าวะเฮ้ยนี่ไงสวยเพื่อนเราเปิดประเด็นมาแล้วจังหวะนี้ครับผมจังหวะทีมไฟจังหวะทีมไฟจังหวะทีมไฟนี่ไงปล่อยพลังขึ้นเต่าสิบเท่าสถานฟ้าไปดิ นี่ป้อมจะแตกแล้วตีป้อมตีป้อมให้แตกตีป้อมให้แตกเพื่อนโอ้เพื่อนป้อมจะแตกแล้วว่ะเอาหน่อยป้อมจะแตกแล้วใครแทงเราเหรอเราเหรอเราควรจะเป็นตัวแทงเหรอ แต่ว่าไม่สนใจผมจะเอาป้อมผมจะเอาป้อมสักอย่างใครจะห้ามผมได้ล่ะผมจะเอาป้อมสักอย่างอะ โอเคครับดาบนี้ได้ เฮ้ยมีคนพิมพ์มีคนพิมพ์ เฮ้ยอย่าเข้ามาออกไปนี่ไงล่ะ นี่ไงปล่อยพลังขึ้นเต่าพลังขึ้นเต่าสถานฟ้า ไปไหนแล้วทีมนั้นมาต่อปะล่ะมาต่อปะล่ะต่อได้นะพลังขึ้นเต่าไม่ได้ไงหายเป็นข้อล่อเป็นแข้งโอ้ยเจ็บเจ็บกูเนี่ยเจ็บ จะตายแล้ว โอเคฮิวก่อนมาบวกต่อปะล่ะบวกต่อปะล่ะเอาบวกต่อได้นะบวกต่อได้นะไม่กลัวนะไม่กลัวนะเก่งเหลือเกินตอนนี้เก่งเหลือเกินตอนนี้เก่งมากๆเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อของอยู่ใจเย็นๆไหมล่ะใจเย็นๆไหมล่ะซื้อของอยู่ <laughs> เพื่อนตายคู่ ซื้อของอยู่ว่ะ โอ้จังหวะที่เราซื้อของนี่มันวิ่งโถมเลยนะจริงๆเราควรถอย โอเคเราได้ชิ้นนี้แล้ว เราซื้อชิ้นนี้ใช่ไหมฮะก็อันนี้มันช่วยอะไรเอ่ยพลังเวทบวกหนึ่งร้อยแล้วก็โอ้ย cooldown เร็วขึ้นผมว่าดีนะแบบทำให้เราใช้ skill ได้รัวๆอะไรอย่างงี้ โอเคครับมาดูตรงกลางนะครับผมแต่เกมนี้ตายเกิดไวนะ เฮ้ยป้อมล่างเราไปป้อมล่างต่อดีกว่า ป้อมล่างเนี่ยรู้สึกครึ่งหลอดแล้วนะฮะทีมนั้น โอเคตอนนี้ผมฆ่าไปเจ็ดตายสอง มาดูเงินดีกว่ามาดูการเงินดีกว่าการเงินโอ้โหเป็นไอตัว วูดูนะฮะเป็นนักเวท วูดูนั้นที่ทำเงินเยอะเยอะมาก โอเคครับเราโถมไปบนเลยดีกว่านะตอนนี้เหมือนทีมเราจะโถมไปที่เลนบนนะครับผมผมไม่สนใจแล้วผมต้องไปตอนนี้ใครก็ว่าอะไรไม่ได้เพราะผมจะไปผมจะตามหัวใจ ยังไงยังไงยังไงเฮ้ย มันไปไหนแล้วอ่ะโหมันกระโดดได้อ่ะไอริโป้ตามไม่ทันว่ะ ดูดิกระโดดรัวๆเลยไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหแล้ววิ่งกันครึ่งแมปขนาดนี้ จะฆ่ามันได้ไหมถามจริง ฆ่ามันได้ไหมถามจริง ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วโอ้โหมันอยู่กันสองตัว มันอยู่กันสองตัว เพื่อนเหมือนพวกกูวิ่งเล่นวิ่งไล่จับอะไรกันสักอย่างอ่ะ ดูดิ มันวิ่งเข้ากลางต่ออะอะไรของพวกมันวะน่ะนี่ไงยกสองพลังขึ้นเต่าสิบเท่าสถานฟ้านารุโตะคุงนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะแหมให้กูไล่ครึ่งแมปให้กูไล่สัก เกือบหลับเมื่อกี้วิ่งไล่กัน ซื้อหนังสือต่อ โหแล้วข้างบนข้างบนนี่เนียนปละเลยได้ป้อมเราด้วยตรงกลางยังไง โอ้โหตรงกลางตายเดทีมกูตาย ฮุกมันมาฮุกฮุกมันมาสวยโอเคครับจังหวะนี้พลังขึ้นเต่าสิบเท่าสถานฟ้า โอเคครับฮิวก่อนฮิวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่เจ็บเจ็บเจ็บกูเจ็บกูเจ็บโอ้โหโคตรแรง โอ้โหแรงมากอะ ไอ้นี่มันมันไม่ยอมโฟกัสตัวเวทก่อนนะถ้าเกิดโฟกัสตัวเวทก่อนนี่เราสู้ได้สบายนะ ตัวเวทมันออกอะไรบ้างวะเนี่ยทำไมมันแรงจังโอ้ไอเทพมันก็โอ้ถือว่ารวยนะ เฮ้ยทีมมันจะว่าไปทีมมันก็ถือว่ารวยมากๆนะ ไม่ได้จนเลยนะ โหดูเงินทีมมันก็เจ็ดพันแล้วใครมันเปิดไมค์เอาไว้วะ ผมปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อนไม่อยากได้ยินเสียงไมค์ <laughs> รำคาญไม่อยากได้ยินเสียงนะ โอเคครับตรงดูดิของมันค่อนข้างเยอะใช้ได้อยู่มันเลเวลอะไรเนี่ย โอ้เวลสิบสามเวลเยอะเหมือนกันนะ เมื่อกี้คือทีมเรามันบ้าไปบวกเนี่ยดูดิโอ้โหดูเวทมันค่อนข้างแรงแล้วอะเรียบร้อยทีมเราตายละ ชิบหายละทีมเราเล่นแบบนี้ ผมว่าดูไม่ค่อยดีแล้วอะ ตายคู่เลยตัวธงตัวแท้งกู Holy fuck นี่ไง skill ตอดไปก่อน skill ตอดไปก่อนโอ้โหดูโดนเฉียดๆนะเนี่ยโดนเฉียดๆก็แรงแล้ว เฮ้ยอุ้ย ผมเกือบโดนมันฆ่าในป้อมแล้วมั้งเนี่ยเมื่อกี้ นี่ไงทักทายทักทายไม่ให้มันเข้ามามากกว่านี้ทักทายไปก่อนโอ้โหแล้วดูป้อมเราแตกดิไอ้บ้าเพื่อนอยู่ไหนอะ เฮ้ยไอ้บ้า ป้อมแตกเอาง่ายๆเลยนะตรงกลางเนี่ย บ้าไปแล้วฮะ โอ้ shit โอ้ motherfucker ผมบอกเลยว่า motherfucker แล้วตอนเนี้ย ชิบหายแล้วตรงกลางเพื่อน โอ้โหเพื่อนทำตัวเป็น carry หน่อย ทำตัวให้สมกับเป็นโอ้โหแล้วมึงจะวิ่งแทงขนาดนั้นไอชิบหาย ถ้ามึงจะวิ่งแทงขนาดนั้นนะไอชิบหาย เนี่ยโอ้โหแล้วตัวตัวแทงเราตายอีกเวรกรรม โอ้โหทำไมทีมเราเล่นแบบเนี้ยชิบหายแล้ว ทำไมทีมเราเล่นแบบเนี้ยโอ้ motherfucker บันไลทำไมทีมเราเล่นแบบเนี้ยโอ้โหอุตส่าห์ตอนแรกอุตส่าห์ชมว่าแบบทีมเราเล่นดีไปไปมาๆนี่ทีมเราเริ่มเหี้ยแล้วเอาจริงๆตอนนี้ทีมเราเริ่มเหี้ยแล้ว ป้อมนี้ก็น่าจะแตกไม่เหลือแน่ๆแต่ว่าพยายามยื้อยื้อเต็มที่ยื้อเต็มที่ขี้เต็มส้วม ข้างบนข้างบนได้ป้อมปะเนี่ยไปไปบุกอะไรกันข้างบนเนี่ยโอ้โหแล้วดูแล้วดูมันแล้วดูมันยิงผมแล้วดูมันยิงผมโอ้โหเรียบร้อย นี่ยิงยิงโคตรแรงเลยฮะแล้วมันจบแน่อย่างนี้มันจบแน่แล้วทีมเราไม่กันป้อมมาเพื่อน what the fuck เรียบร้อยแพ้ แพ้แบบไม่น่าแพ้เลยอะทีมผมถ้าผมถ้าทีมเรามาออกกันดีๆผมว่าชนะไปแล้วอะ โอ้ โอ้คนนี้เล่นดีมากฮะอันนี้ยอมรับเลยคนนี้เล่นดีมาก เวทได้แบบปั้งทีเดียวหงายหลังรัวๆเรียบร้อยดาวลดเลยโอ้โหนึกว่าดาวจะขึ้น นึกว่าดาวจะขึ้นนึกนึกว่าทีมเราจะเล่นดีเนี่ยดูดิทีมผมมันไม่ได้น่าเกลียดเลยนะแต่ว่ามัน มันเล่นกันแปลกๆอ่ะโอ้โหแพ้เลย <laughs> ไม่เป็นไรฮะเราขำๆนะฮะโอเคครับผมก็ Hon the Series ตอนแรกเนี่ยก็ไม่ใช่ Hon ดิ Rov the series ตอนแรกเนี่ยก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบนะอย่าลืมกระทืบไลค์นะฮะอย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เจทำคลิปต่อๆไปในอนาคตนะครับผมและที่สำคัญใครยังไม่ได้กด Subscribe ที่ Channel Maser Gamer นะฮะกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้าวู้ฮู้